เอาละครับก็สวัสดีเหล่า hunter ที่น่ารักของช่อง DemuttiO กันทุกคนด้วยนะครับ กลับมาพบกันอีกแล้ว โดยเมื่อคืนที่ผ่านมา Capcom ได้ปล่อยอัปเดตที่ สอง ของ Monster Hunter ภาค Sunbreak เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ซึ่งบอกได้เลยว่าเดือดสุดๆ และภาค Sunbreak นี้จะเป็นภาคที่ยกระดับการต่อสู้ของทั้ง สิบสี่ อาวุธ ให้เปลี่ยนไปอย่างสิ้นเชิง ฉะนั้นในอัปเดตนี้จะมีอะไรกันบ้าง เรามารับชมกันได้เลยครับ โดยเรื่องแรกเลยก็คือ การเผยถึงรายละเอียดต่างๆของมาเซโนนะครับ ที่บอกได้เลยว่าเข้มสุดๆ โดยตัวของมาเซโนนั้นจะมีการต่อสู้ที่เข้มข้นและดุเดือดมากๆ โดยตัวของมันนั้นนอกจากที่จะมีท่าโจมตีที่รุนแรงและหลากหลายแล้ว ตัวของมันยังมีสถานะใหม่นั่นก็คือ สถานะ Blood Blight นั่นเองนะครับ ซึ่งสถานะนี้บอกได้เลยว่าเดือดจัดๆเลยนะครับผม โดยเมื่อติดสถานะนี้แล้ว ตัวของ hunter นั้นจะเสียพลังชีวิตอย่างต่อเนื่อง และทางเดียวที่จะแก้สถานะนี้ได้ก็คือ การต่อสู้กับมาเซโนเพียงเท่านั้น ยิ่งไปกว่านั้น หากมาเซโนได้ดูดเลือดมากพอ ตัวของมันก็จะเข้าสู่ร่างที่แท้จริงนะครับ ซึ่งทาง Capcom ยังไม่ได้เปิดเผยให้เรารู้ในตอนนี้ แต่ก็เชื่อได้เลยนะครับว่า ร่างที่แท้จริงของเจ้ามังกรผีดูดเลือดตัวนี้ จะต้องโหดสุดๆอย่างแน่นอน ต่อมากับเรื่องของ monster กันต่อเลยนะครับ โดย monster ที่จะได้กลับมาโลดแล่นและสร้างความปวดหัวให้กับเหล่า hunter จากภาคเก่านั่นก็คือ เจ้ามังกรพันดาบเซเรกิออสนั่นเองครับ โดยการกลับมาของเจ้าเซเรกิออสนั้น ก็ถือได้ว่าเป็นตัวเลือกที่น่าสนใจมากๆ เพราะด้วยอาวุธที่มาพร้อมกับฟังก์ชันเฉพาะตัวของเซเรกิออสก็น่าจะยกระดับ gameplay ของเหล่า hunter ในภาค Sunbreak ให้ดุเดือดยิ่งขึ้นได้อย่างแน่นอน และต่อมากับ monster อีก สอง ตัวจากภาค Rise ที่ได้รับการอัปเดตร่างใหม่ในภาค Sunbreak อย่างเจ้าออโรราซอมนาแคนที่เป็นซอมนาแคนธาตุน้ำแข็ง กับแมกมาอามูดรอน ที่เพียงแค่อ่านชื่อก็รู้ได้เลยนะครับว่า หัวร้อนอย่างแน่นอน โดยทั้งสองตัวนี้จากที่เห็นนะครับ ก็บอกได้เลยว่าความอันตรายและความยากในการที่จะต่อสู้ด้วยนั้น จะต้องยากมากขึ้นแง่ๆเพราะจากที่เห็นท่าของพวกมันก็กว้างมากขึ้น และคาดว่าน่าจะรุนแรงมากๆเลยนะครับ ยิ่งไปกว่านั้น monster ในภาค Rise ทุกตัวจะถูกเพิ่มท่าใหม่ๆมากขึ้น เพื่อยกระดับความท้าทายให้กับ hunter ในภาค Sunbreak ด้วยเช่นกัน โดยจากที่ผมเห็นนะครับ ก็บอกได้เลยว่าหากยังล่าด้วย step เดิมๆอยู่แล้วแล้วก็ต้องมีการเจ็บตัวอย่างแน่นอนครับ เอาละถึงแม้ monster มากมายในภาค Rise รวมไปถึงมอนใหม่ๆที่จะปรากฏตัวขึ้นในภาค Sunbreak จะถูกยกระดับความโหดร้ายมากขึ้น แต่ hunter ของเราเองก็แข็งแกร่งขึ้นเช่นเดียวกันนะครับ แข็งแกร่งชนิดที่ผมบอกได้เลยว่า นี่มันไม่ใช่มอนฮันอีกต่อไปแล้ว แต่นี่มันคือนิโอ hunter ชัดๆ โดยในภาค Sunbreak ระบบสำคัญที่จะมาพลิกโฉม gameplay ของเหล่า hunter ไปเลยนั่นก็คือ ระบบ Switch Skill Swap Function นั่นเองนะครับ โดยระบบนี้ถ้าให้พูดง่ายๆก็คือ เราสามารถที่จะเซตค่าต่างๆ ไว้เป็น combo สำรองได้อีกหนึ่งชุด ใช่แล้วครับ ทุกคนได้ยินไม่ผิด ในภาค Sunbreak เราสามารถเซตท่าทั้งหมดที่เราเคยเลือกไว้ในภาค Rise สำรองไว้ได้อีกหนึ่งชุดเลยนะครับ ซึ่งในระหว่างที่เล่น เราก็สามารถที่จะเปลี่ยน combo ที่เซตไว้จาก A ไป B หรือ B ไป A ได้นะครับ เพื่อสร้างสุดยอด combo ในฝัน ที่เราไม่สามารถหาทำได้ในภาคไหนๆ และยิ่งไปกว่านั้น ในภาค Sunbreak ก็จะมีการเพิ่มท่าต่างๆให้กับทั้ง สิบสี่ อาวุธมาอีกมากมายหลายท่าเลยนะครับ ทำให้ Hunter สามารถได้เลือกสรรและสร้างสรรค์สไตล์การเล่นต่างๆ รวมไปถึง combo ใหม่ๆอีกมากมายเลยทีเดียว และสำหรับใครที่อยากเห็นท่าที่จะอัปเดตของอาวุธต่างๆที่จะมาในภาค Sunbreak แล้วแล้วก็ ก็เตรียมรอดูได้ในวันที่ สิบหก พฤษภาคมนี้เป็นต้นไปเลยนะครับ เขาจะเริ่มทยอยอัปเดตท่าต่างๆมาให้ ผ่านช่องทางต่างๆของ Capcom นั่นเองนะครับ และก็ต่อมากับอีกหนึ่งเรื่องที่น่าสนใจไม่น้อยนะครับ กับเรื่องการเลือกและต่อสู้ร่วมกับ เอ็น พี ซี ในภาค Sunbreak นะครับ ใช่แล้ว ในภาค Sunbreak Hunter จะสามารถที่จะเลือก เอ็น พี ซี ที่จะเข้าไปร่วมต่อสู้กับเราใน quest ได้ โดย เอ็น พี ซี เหล่านี้ก็จะไม่ได้ลงมายืนดูและเป็นกำลังใจให้กับพวกเราเฉยๆนะครับ แต่พวกเขาก็จะสามารถที่จะต่อสู้และช่วยเหลือเราได้ในรูปแบบต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นการ heal วางกับดัก รวมไปถึงการขี่มอนโดยอัตโนมัติด้วยนะครับ โดย เอ็น พี ซี แต่ละตัวนั้นก็จะถนัดในอาวุธที่แตกต่างกัน ซึ่งเราจะสามารถปลดล็อก เอ็น พี ซี มาใช้ได้มากมาย รวมไปถึง เอ็น พี ซี จากหมู่บ้านคามูระ ก็สามารถมาเป็นผู้ช่วยเราในภาคนี้ได้เช่นกันนะครับ แต่โหมดนี้จะเล่นได้สำหรับโหมดผู้เล่นคนเดียวเท่านั้น และก็จะมาถึงสองเรื่องสุดท้ายของวันนี้แล้วนะครับ โดยเรื่องแรกจะเป็นจอยโปรใหม่ของ Nintendo Switch ลาย Malzeno ที่บอกได้เลยว่าสวยมากๆเลยนะครับ Hunter สายนินสวิตทุกคนที่สนใจ ก็อย่าลืมไปจับจองกันได้เลยนะครับผม และอีกเรื่องหนึ่งนั่นก็คือสำหรับใครก็ตามที่เล่น Monster Hunter Story สอง แล้วล่ะก็ คุณสามารถปลด layer น้องแมวนาวีรุสุดน่ารัก ในภาค Sunbreak ได้อีกด้วยนะครับ ซึ่งถึงแม้จะแค่สวยงาม แต่ก็บอกได้เลยว่าไม่ควรพลาดนะครับ ใครที่มีก็ลองไปเช็คกันดูได้นะครับผม เอาละเป็นไงกันบ้างครับ เข้มข้นครบทุกรายละเอียดกันเลยทีเดียว บอกได้เลยนะครับว่าสำหรับผมในตอนนี้ก็ตื่นเต้นจนทนไม่ไหวแล้ว อยากให้ถึงวันที่ สามสิบ มิถุนายนนี้ให้เร็วที่สุด เพื่อที่จะได้ไปเล่นในภาค Sunbreak ต่อสู้กับ Malzeno และใช้ combo ใหม่ๆสุดเท่ของทั้ง สิบสี่ อาวุธนั่นเองนะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับสำหรับอัปเดตที่สอง สำหรับใครที่ต้องการข้อมูลหรือคลิปต่างๆเกี่ยวกับมอนฮันแล้วก็ คุณสามารถกดไลค์ กดแชร์ กด sub รวมไปถึงสมัครเป็น Membership ของช่อง DemuttiO เพื่อสนับสนุนและรับสิทธิพิเศษต่างๆได้เลยนะครับ แล้วไว้พบกันในอัปเดตหน้านะครับผม ว่าจะ hype ขนาดไหน ในวันนี้ DemuttiO ขอลาไปก่อนแล้วครับ สวัสดีครับ